การเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา เป็นการเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยวนจากขวาไปซ้ายตามเข็มนาฬิกา วิธีการเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกาแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ให้เด็กยืนเป็นวงกลมห่างกันพอสมควร แล้วเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา โดยวนจากขวาไปซ้ายตามจังหวะที่ให้ ขั้นที่ 2 ให้เด็กยืนเป็นวงกลมห่างกันพอสมควร และจับมือกันไว้เคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา โดยวนจากขวาไปซ้ายตามจังหวะที่ให้ พอยัง ขั้นที่ 3 ฝึกตามกิจกรรมที่ 1 ขณะเคลื่อนที่ให้ตบมือไปด้วยตามจังหวะดนตรี พอยัง พอยัง
เธอเพลงมันเร็ว
ขั้นที่ 4 ฝึกตามกิจกรรมที่ 2 โดยเคลื่อนที่ตามจังหวะดนตรี